อ๋อ
อ่ะเปิดในถาดดูค่ะ เปิดในถาดดู
เปิดไหมคะ
อ่ะ สังเกตดูนะว่า อันในถาดเนี่ยผิวสวยไหม
ค่ะตึง
หน้าเนียนตึงเรียบกริบเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าอันเนี้ยของเราอ่ะมันนวดแป้งได้ที่แล้วเวลาที่เราขึ้นรูปเนี่ย ผิวมันจะสวยมันจะเรียบนะคะ อันนี้ มันได้ที่แล้วนะ แต่ก็ เราจะต้องเลือกว่าเราจะต้องอบอะไรก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกเอาอันที่มันห่างๆกันมันไม่ได้ติดกันนะคะ เราก็จะได้ อบไอเนี้ยได้เสร็จได้เร็วกว่านะคะ อันเนี้ยมันอบแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ถ้าเราเอาแพรเข้าไปอบก่อนมันจะใช้เวลานาน และอันเนี้ยมันจะโตมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องเลือกระหว่างสองถาดเอาอันไหนอบก่อน เลือกเอาอันที่มันวางห่างกันอบก่อนสุดาปิดเพลงก่อนลูก
โอเค
อันนี้ค่ะ อบได้เลย ทีนี้ทาไข่เลยค่ะ อันนี้เลือกทีนี้เลือกเป็นแล้วนะว่า
ค่ะ
เราทำยังไง เพราะเตาเราก็ไม่ได้ใหญ่เนาะทำยังไงนะ เราจะเรียงลำดับยังไงนะ
โอเค
โอ้ย ก็ทำตามอย่างที่ครูบอกนะคะ แล้วขนมปังของหนูจะได้ ไม่มีคำว่ารอนาน หรือว่ารอเป็นจนมัน overproof นะ